สวัสดีครับท่านผู้ชม สงครามระหว่างรัสเซีย ยูเครน ตั้งแต่เริ่มต้นสงคราม ทั้งสองฝ่ายต่างมุ่งเป้าทำลายระบบสื่อสารของซึ่งกันและกัน ซึ่งปัจจุบันนั้นครับ แนวหน้าในยูเครนของทั้งสองฝ่ายมีการพบครับว่า พวกเขาใช้ terminal ของ Starlink เป็นตัวเชื่อมต่อหลักในการติดต่อสื่อสารและสั่งการ โดยชาวรัสเซียอาศัยใช้ชื่อและบัตรเครดิตผ่านคนกลางที่ไม่ใช่คนของรัสเซีย นั่นทำให้การควบคุมและปิดกั้นบล็อกทหารรัสเซียไม่ให้ใช้โครงข่าย Starlink ทำได้ยาก ล่าสุดจึงมีมาตรการในความพยายามยับยั้งเรื่องดังกล่าว โดยผู้แทนกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา อแมนดา โดรี เปิดเผยครับว่าทาง SpaceX ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีกับเพนทากอนและออกมาตรการสกัดกั้นเรื่องดังกล่าว โดยนับแต่นี้ terminal ใดในยูเครนไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับเพนทากอนอย่างเป็นทางการ terminal นั้นจะถูกตัดสัญญาณในทันที ซึ่งการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมในยูเครนนั้นครับ นอกจากจะนำมาใช้ติดต่อสื่อสารกันแล้ว มันยังเป็นไปได้ที่ระบบดังกล่าว จะถูกนำไปใช้ในการควบคุมโดรนจากระยะไกล ทั้งโดรนบนอากาศ โดรนรบผิวน้ำ โดรนใต้น้ำ และโดรนภาคพื้นดิน ซึ่งก็มีรายงานครับว่า ทั้งสองอาจจะใช้เครือข่าย Starlink มาใช้ในการควบคุมโดรนและเพนทากอน คงไม่อยากเห็นรัสเซียใช้โครงข่ายนี้ควบคุมโดรนไปโจมตียูเครน ความพยายามในการผลักดันกองกำลังรัสเซียออกจากพื้นที่คาคีฟโดยการลดทอนระบบป้องกันภัยทางอากาศในรัสเซีย โดยเครื่องยิงจรวด HIMARS ดังที่ผมได้นำเรียนท่านผู้ชมไปในคลิปก่อน ถึงการทำลายระบบแพนเซอร์ S1 ในเขตเบลโกรอดซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับเมืองคาคีฟ ซึ่งเมื่อความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศลดลง หรือแทบจะไม่มี การโจมตีทางอากาศจากฝ่ายยูเครนสู่ดินแดนรัสเซียจึงเกิดขึ้น โดยเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ การโจมตีทิ้งระเบิดข้ามพรมแดนคาคีฟไปยังดินแดนเบลโกรอดของรัสเซียบริเวณจุดผ่านแดนของทั้งสอง โดยเครื่องบินรบแบบมิก 29 ของยูเครน โดยรายงานระบุครับว่ายูเครนได้ติดตั้งระเบิดร่อนแบบแฮมเมอร์ขนาด 500 ปอนด์ผลิตจากฝรั่งเศสทำการโจมตี ซึ่งจากคลิปวิดีโอเครื่องบินรบแบบมิก 29 ของยูเครน ได้ทำการบินต่ำเพื่อหลบเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศ จากนั้นนักบินดึงเครื่องขึ้นบนเพดานบินที่เหมาะสม ก่อนจะกดปล่อยระเบิด และกลับมาบินเลียบพื้นดินอีกครั้ง โดยเทคนิคนี้นักบินรบของอิสราเอลก็นำมาใช้บ่อยๆ ในการปล่อยระเบิดร่อน โจมตีเข้าไปในซีเรีย ซึ่งการทิ้งระเบิดจากฝ่ายยูเครนในครั้งนี้นั้น ว่ากันครับว่าระเบิดร่อนแฮมเมอร์สามารถร่อนเข้าสู่เป้าหมายที่ระยะ 15 กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำ โดยการนำร่องด้วยระบบ GPS ก็ประมาณว่า ระเบิดร่อนถูกป้อนพิกัดเป้าหมายมาล่วงหน้า ส่วนนักบินมีหน้าที่บินแล้วปล่อยระเบิด จากนั้นก็บินกลับฐานเท่านั้นครับ การออกมาปล่อยคลิปดังกล่าว ยังเป็นข้อความและท่าทีของยูเครนที่อาจจะประกาศว่า ตอนนี้ยูเครนพร้อมที่จะผลักดันกองกำลังของรัสเซียบริเวณเมืองคาคีฟออกไป และยังเป็นสารบอกไปอีกครับว่า ยูเครนพร้อมที่จะใช้เครื่องบินในการทิ้งถล่มเป้าหมาย เป็นกองกำลังของรัสเซีย โดยไม่ได้เกรงกลัวระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียแม้แต่น้อยครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ